แล้วติ สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง อิหล่าอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็มาถึงหลังเวทีแล้วครับ มื้อนี้แสดงอยู่ไสก่อ
แสดงอยู่เทิงฮ้าน
มื้อนี้แสดงอยู่เทิงฮ้านครับ เว้าอีกก็ถืกอีก
ลำลูกกา
เอ้ย พูดต่อก็ต่อ
ลำลูกกาคลอง 7
Official ครับ เช่นกัน
โอ้
คือกัน คือกัน เอาถือนะ
เนี่ย
ถือ
เนี่ย
เข้าใจบ่ว่าถือ
เนี่ย
ฮู้จัก
เป็นอยู่ตลาดชัชวาลครับ
ภาพกว้างภาพแคบ ฮู้จักเฮ็ดจักทำแต่ตัว
เนี่ย
ฮู้จักเว้าแต่ตัว
เอามันเป็นนี่แหละ
ต้องชัดเจนในคำพูด
เนี่ย โอ้ ดังฟังชัดเด้อพี่น้อง ขออภัยเด้อ คลิปที่ผ่านมามันเว้าบ่ทันชัด ย้านแต่เจ้าของเว้าผิดก็เลยออมๆ อยู่
บ่แม่นไปเอาโทรศัพท์มา สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่อันนี้เด้อพี่น้อง
นี่ก็ต้นฉบับ
ครับ
มื้อนี้อยู่ลำลูกกาครับพี่น้อง
ว่าไว้มันชัดๆ
ตลาดชัชวาล
สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่คือ
เออ
ช่องของนิกรน้อยลำเพลิน Official ก็ว่าไป คือจะเขาเหมือนเราทำรายการอะไรสักอย่างอยู่ในรายการทอล์กโชว์หรืออะไรเนี่ย รายการ
เมื่อวาน
ฟังนะ
เดี๋ยว เมื่อวานนี้มันได้ไกลไปก่อนพวกนี้ เมื่อวานนี้ไปสู่ขวัญแล้วบัดที่นี่ บอกให้เพิ่นติดตามช่องของเว้าบ่ถือพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามช่องนิกรน้อยลำเพลินอสเปเชียล
ฟันหมาเลย
ลำเพลินอัสเปเชียล แม่นละตัวนั้น แม่นละตัวนั้น
บอกบ่ถืกนี่ล่ะ เป็นหยังจังเว้าอ้อมๆ ย่านเจ้าของเว้าบ่ถืกพี่น้องเอ้ย FC เอ้ย ขอไป นิกรน้อยลำเพลิน Official
เออ
มื้อก่อนนี่ไปสู่ขวัญหน้า บัดนี้บอกให้เพิ่นติดตามช่อง จะได้ว่าอย่าลืมติดตามช่องอันนิกรน้อยลำเพลินอสเปเชียล <laughs> คนหัวว่าซั่น เพิ่นว่าเฮาเล่นตลกนี่ เฮาเว้าบ่ถืกอีหลีนะครับ เขาก็ออกจากดงจากป่ามา ของก็เข้าป่าพี่น้อง โอ้ ของก็ออกจากป่า <laughs> นอนกับบ่ทันอิ่มดอก
เป็นหยังบวช
หน้าลงหลัง บ่บวชแล้ว
บวชย่างป่าติ เด้อ เฮ็ดจั่งใด
อยู่ตีนภู
ตีนภูไสอีก
บ้านสวนน่ะอยู่ตีนภูเขา
มันก็มาแต่พุ่นตินี่
บ่ กับของก็อันตอนก่อนสิมาอยู่สาวน้อยเนี่ย
โอ้
มันอันปลูกต้นไม้ต้นไหลอยู่หั่น บ่ว่าบ้านสวนน่ะอยู่ตีนภูเขา อยู่บ้านโคกกุง ตำบลโคกกุง อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ
อยู่ใกล้กันตัว อันนี้ก็อยู่บ้านหนองกุง อำเภอกวางโจน เอา ตำบลกวางโจน อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ
ห่างกันประมาณ 15 กิโลเด้ อันบ้านสวนนิกรน้อยกับบ้านสวนไอ้คำมอด เพราะว่าไอ้คำมอดขึ้นอำเภอภูเขียว แต่ว่าบ้านสวนนิกรน้อยขึ้นอำเภอแก้งคร้อ ของนิกรน้อยบ้านโคกกุง ตำบลโคกกุง อันนี้เป็นบ้านเกิด บ้านเกิดเขาก็ไปสร้างบ้านสวนอยู่บ้านเกิดเมืองนอนนะครับ อยู่ตีนภูเขามันสิเป็นป่าเห็ด ป่าหน่อไม้ ป่าผักหวาน FC ใดสิไปยามหรือว่าสิไปล่วงหน้าโทรบอกล่วงหน้าเด้อ
วันนี้ทำมาครบ8 นาทีบอกเลยเด้อ
ครบเลยเด้อ
ครบ8 นาทีครบเลยจะปิด
มันนอนบ่อิ่มพี่น้อง
นอนบ่อิ่มก็คือบ่ทั้งกินทั้งนอนโลด
นั่นล่ะ
มันจังสิอิ่มเอานี่เอาข้าวเหนียวนี่
15 เดี๋ยว
ทั้งหลับทั้งยัดใส่ปากมันจังสิอิ่ม
ช่วงนี้นี่สิได้ใส่อันสว่านแล้วนี่
ได้หยัง
ปกติอยู่บ้านนี่สิกินแต่ข้าวเจ้า บัดนี้นี่เพื่อความสะดวกเดินสายมานำทีมงานเนี่ย
อ๋อ
บัดนี้นี่ได้กินแต่ข้าวเหนียวช่วงนี้สิได้ใส่สว่านเด้
เฮ็ดหยังสวรรค์
มันเข้าห้องน้ำไปมันก็เข้าไปซื่อๆ
อ๋อ
มันบ่มีหยังเกิดขึ้น
มันก็รีดออกคือหนูสิเฮ็ดครัวหนูนี่
คันบ่ใส่สว่านก็ต้องใส่ระเบิดหิน
อืม
ปรับใส่แล้วเราสิได้กินข้าวเช้าง่ายบ่
ลืมกินน้ำ ฮะ ยังไม่ไปนอนใส่เมื่อคืน
นอนข้างทาง
ข้างทางใส่
จักหม้องใดเป็นหม้องใดก็บ่รู้แต่มาเล่นมื้ออยู่นี่มื้ออยู่เล่นอยู่ไสยังบ่รู้เลย ตลาดหยังเกาะตลาดสดชัชวาล
ตลาดชัชวาล
ตลาดชัชวาลอำเภอลำลูกกาครับ
คลองเจ็ด
คลองเจ็ด เอ้ผู้ถือกล้องก็บ่เว้าเว้ย เว้าช่วยกันได้ไหม
เว้าได้
บ่ได้อยู่แล้วบ่เว้า ก็ย้านดอกพิกุลร่วง
มื้อนี้ก็คือสิพำนักอยู่นี่ล่ะ
มาพำนักหยัง
ส่วนนิกรน้อยก็
อยู่ข้างนี่ล่ะ
แล้วแต่ว่าสิอยู่หม้องใด
อยู่ข้างนี่ล่ะ
สถานที่บ่คือเก่าบ่คือกัน
ครับ
แต่ละมื้อ เพราะว่าชีวิตประจำวันของนิกรน้อยตอนนี้
ครับ
ยังแต่บ่ทันได้เอาโบสถ์กับเมรุมาพี่น้อง
เอาคือวางซั่น
เออ
คือวางซั่นอธิบาย
<laughs>
โปรดอธิบายชัดๆ
โอ้ย
แต่ว่าเอาพระประธานมาบ่ได้มันใส่รถเก๋งบ่ได้เลยได้แต่มาแต่องค์น้อยๆ
บ่ได้ว่ากันแนวมื้อนี้คือคนเราถ้าอยู่ในศีลในธรรมนี่ก็
ถนัดมักบ่คือกัน
บ่แม่นมักเบิดนั่นล่ะนี่ก็ศาสนาพุทธคือกัน
แม่น
แต่ว่าการปฏิบัติมันต่างกัน ของข่อยนี่ก็แค่ยกมือ ขึ้นหัวก็คือสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้ปกปักรักษาคุ้มครองลูกเด้อเอาไป
หากินง่าย หากินง่ายดีแล้ว
ลูกออกหน้าฮ้านเด้อคือจบ อันนี้ก่อนหน่อยนี่ว่ามันเข้าพรรษาวะ
<laughs> บ่
ตั้งแต่ยันทุนไปจนฮอด
บ่ไปลงอุโบสถ
เหี้ย ว่าเป็นโลกอุโบสถพี่น้อง ก็ถึงบอกว่า ยังแต่ท่านได้เอาโบสถ์กับเมรุมาเท่านั้นเอง
อันนั้นคันเปรียบเทียบกับแม่นว่าไหว้ครูโดนโดนซะสิได้โชคนะ มันบ่ไหว้ครูก็บ่มั่นใจเนาะมันลึงจังซั่น
บักหนึงนี่ล่ำมวยอยู่หั่นแหละล่ำอยู่หั่นแหละ บักหนึงอัน ทืบตีนตึมๆสามเทื่อนั่งพิงกันเชือกจังซี่ล่ะยามได้มึงสิไหวคู่เสร็จ
เอาละ พี่น้อง FC เข้าใจแล้วเอาเป็นว่า
เข้าใจยัง
เอาเป็นว่าแต่ละคนนี่วิธีชาร์จแบตเนี่ยบ่คือกันคนละแบบ
อืม
ผู้หนึ่งเนี่ยชาร์จแบตเฮ็ดจั่งซี้แล้วมันมีความมั่นใจในเจ้าของ ผู้ลางคนเฮ็ดจั่งซี้แล้วมั่นใจแม่นบ่อ้าย แม่นบ่ ผู้ลางคนก็สาธุคุ้มครองผู้ข้าเด้อ ก็ถือว่าชาร์จแบตเต็มแล้วแม่นบ่ ผู้ลางคนเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะโมแม่นบ่ วิธีชาร์จแบตบ่คือกัน อันนี้แบต
ความเชื่อ
แม่น
ความศรัทธา
เอาเว้าไปก่อน บ่ทันเสียดอกซั่น
เกิดจากใจเฮานี่แม่นบ่
นิมนต์ก็ได้
เช่นเดียวกันกับที่วงสาวน้อยเฮานี่
แม่น
คือหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ เว้าก็เว้าฮอดซะ ผู้ลางคนก็อาจจะเฉยๆ ซื่อๆ
เว้าบ่ได้ เรื่องอีหล่าอุ๋งอิ๋งเว้าบ่ได้ก็ขนคิงลุกบัดนั้น
เฉยๆ ซื่อๆ แต่สำหรับผมแล้วมองว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็เบิ่งก็เป็นคนธรรมดานี่ล่ะ คือไทเฮานี่ล่ะ แต่บางสิ่งบางอย่าง นางก็มักจะมาแบบ คือบ่ได้ตั้งตัว จั่งเมื่อคืนนี่ แล้วคนก็ถืกหวยนำดู หาลางคนมาหา มาพึ่งพา มาเว้ามาจานำนาง ก็ขอให้ได้เว้า ขอให้ได้มาเห็นหน้า ขอให้ได้มาบายมือหมานน้อง ก็กลับไปแบบมีความสุขใจ
แล้วแต่บุญสัมพันธ์พร้อมเด้ ผู้ลางคนอีหล่าเว้าตรงๆ เว้าใส่หูตรงๆ ก็ยังบ่ได้ก็มี ผู้ลางคนได้ยินอยู่ทางไกลยังได้เด้ แล้วแต่บุญสัมพันธ์พร้อม
ผู้ลางคนก็ว่าขายที่ขายทางได้ ก็มาหามาเอาโชคเอาหมานมาให้อีหล่าไป
มื้อนั้นไปเล่นอยู่ไสบุ เพิ่นมาถามหาอีหล่าอุ๋งอิ๋งตะเว็นกว่า
เมื่อคืนนี่เล่นอยู่นวนคร ถามแล้วถามอีกก็ว่า 40 คือเก่า ว่าอันเมื่อคืนนี่เป็นวันเกิด วันคล้ายวันเกิดของพระเอกวัดศิวดล
พระเอกวัด
บาท
8 นาทีแล้วเนี่ย
บ่รู้ว่า
มือบ่ว่าง
อายุลาวเท่าใดล่ะ แต่ว่าอีหล่าว่าอายุครบ 40